สวัสดีจ้า มื้อนี้ตุ่มสาวดอกรักก็มาอีกแล้วจ้า เฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว อันนี้ก็สินึ่งปลาหยิบถุงมาผิดเป็นถุงหมู ไปเปลี่ยนใหม่ เอาปลามานึ่ง เป็นปลาเพาะเลยจ้ะนี่ อันนี้ก็อ้ายเพิ่นซื้อไว้แต่โดนนั่นล่ะ ว่าแต่สิได้ไม่ยังบ่ได้เบิดเลยปลามันโตใหญ่แล้วกินได้หลายครับ เฮาก็สิมาล้างผักล้างหมี่ อันนี้เป็นหมากกันงูเงี้ยวบ่ บ้านตุ่มเอิ้นหมากงูเงี้ยวเนาะ ล้างให้สะอาดเอาใส่หม้อซึ่งไว้ถ้านึ่งปลา ผักพวกนี้ซื้อมาจากตลาดเด้อค่ะ มื้อนี้ปลูกบ่ได้ ปลูกบ่เป็น มื้อนี้ก็อยู่บ้านเมยนะคะ อยู่บ้านเมยคือเก่านั่นล่ะ น้ำบ่ไหลเนาะ อยู่บ้านบุง ก็เลยได้มาอาบน้ำอยู่บ้านเมย มาแต่วันศุกร์พุ่นล่ะจ้ะ อันก็ผักกาดขาว มาล้าง ผักกาดขาวนี่ล้างหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ ว่าสิเฮ็ดยามใดบ่ได้เฮ็ดเที่ยก็เก็บไว้ เอามาเฮ็ด สินึ่งใส่ปลาคือกันจ้ะ เสียเอาใบบักเขือมาล้าง อันนี้ก็บักเขือ ก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ ผักมันหลาย เหลืออีกหลายผักอยู่ น้ำบ้านหนองเมยเนี่ยไหลดีดี น้ำไหล ไฟก็ดี น้ำก็ดี บ้านบ้านบุงนั่นต้องดูมาอาบเอาเลยจ้ะ ส่วนสิได้อาบ แต่ละมื้อต้องลุ้นว่าเราสิได้อาบน้ำบ่ คัน คันท่อบ่แตกว่าหยังก็ลุ้นว่าเขาเจ้าสิเปิดให้ใช้บ่ ปานนั้นนั่นเด้ค่ะ ก็เลยได้หนีเข้ามานอนอยู่เมย วันศุกร์สิมาโลดล่ะ เพราะอยู่พู้นคร้านท่าน้ำ รองน้ำไว้เราก็รองไว้ใช้ได้ประมาณสองมื้อนะคะ เพราะว่าเราสิบ่รองไว้โดนมันตกตะกอนแล้วมันดำ เทิงมีอั่น ย้านอั่นแมงง่องแง่งจั่งซี้ล่ะจ้ะ เกิดสิมักสิเป็นคนล้างถังอยู่ตลอด ก็เลยสิต้องมีปัญหากับการใช้น้ำ บ่ได้เปิดน้ำแช่ถิ้มไว้คือเขาเจ้าเนาะ อันนี้ก็มาปอกแครอทใส่แครอท แครอทนี่เอามานึ่งใส่ปลาหวานหวานนี่จ้ะ ลองเบิ่งแซ่บ แซ่บกว่าเรากินดิบ อันนี้คือแครอท แต่ก่อนนั้นล้างผักตำนิลน้องเขาเจ้าเก็บมาให้ น้องอยู่บ้านบุง เพิ่นเก็บมาไว้ให้ กับบักกันผักมะระ ดอกข่าน้องเขาเจ้าก็เก็บมาให้คือกันจ้ะ อันนี้บ่ได้ซื้อ น้องเขาเจ้าเอามาฝาก แขวนไว้ให้หน้าบ้านอย่างดี อันนี้ก็สิเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราก็สิเอาไปใส่ซึ้งเตรียมท่านึ่งปลา ผักหลายคักกินเบิดบ่บุ นี่ปลาเราก็สิมานึ่ง เราก็สิเตรียมตะไคร้กระเทียมไว้ถ้าหมักปลาเลยจ้ะ หั่น หั่นกระเทียมกับตะไคร้ตำใส่กัน มันจั่งหอมเนาะ ปลาเพาะนี่มันสิมีกลิ่นคาวแรง เราต้องหมักเครื่อง อันนี้ใส่ลูกไส้ตำให้เลยจ้ะนี่กระเทียมกับตะไคร้ให้น้องเจ้าคุณตำให้ มืออ้วนๆหน่อยๆใส่เพิ่น อันนี้เราก็มาปรุงรสตำแล้วเราก็มาปรุงรส ผงชูรสเกลือส่ำนั้นนะจ๊ะบ่ใส่แนวอื่นรสดีก็บ่ใส่ใส่แต่ผงชูรสกับเกลือ หมัก ไปแป๊บหนึ่งเราก็มาใส่ซึ่ง นี่ค่ะนึ่งสุกแล้วก็สิประมาณนี้เด้อจ้ามากินนึ่งปลานำกันเด้อจ้านึ่งปลาเพาะ คล้ายๆปลาสวายนั่น